เอาอีกแล้วได้ดูครั้งล่าสุดไหมครับพี่สำารถอะไรครับของฝั่งเขาผ่าเขาพูดว่าอะไรผมไม่ได้ดูแล้วเอาจริงๆไม่ได้ดูฮะไม่ได้ดูตัดเพื่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบเขาถามกลับว่าเราถ้าเป็นกรณีนี้ทุกคนจะกลับกลับไปเป็นเพื่อนกันไหมอะไรประมาณนี้อ๋อขาดแล้วเออก็แล้วแต่นะฮะจะตัดก็ตัดนะฮะไม่เป็นไรสำหรับผมถ้าเจอกันก็คุยกันได้แต่ถามว่าจะสนิทกันไหมก็ไม่สนิทครับเพราะว่าความรู้สึกมันเปลี่ยนไป แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ,อเราก็คงไม่ได้เป็นคู่ค้ากันนะชัดเจนนะครับก็คือเราไม่ได้รับมาเป็นสปอนเซอร์นะครับอย่างมิสแกรนไทยแลนด์เนี่ยที่แกมาเป็นสปอนเซอร์ปีสุดท้ายก็คือปีโกโก,โก้ก็อย่างที่ทราบนะครับว่าปัญหาค่อนข้างเยอะแล้วเราก็ไม่ได้มันการทวงนี้นะเป็นรายการเล่าเรื่องเก่าก็มีปัญหาเรื่องของระเบียบในการจัดการทางด้านการเงินซึ่งบริษัทเราก็ไม่ยอมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต่อ สปอนเซอร์ในปีของน้ําเมื่อปีที่ผ่านมาได้ส่งเอกสารมาผมมีหลักฐานในในในมือถือนะครับยังไม่ได้ลบชแชทเมสเซจทั้งหมดยังอยู่นะฮะว่าขอราคาเท่าเดิมปีที่แล้วรีบส่งมาอะไรเงี้ยซึ่งผมเป็นคนส่งให้ไม่ได้เ <c oughs> นื่องจากผมมองฟังทางด้านฟันนเชียลของบริษัทเพราะว่าบริษัทเราเนี่ยกำลังผลิตหลายอย่างแล้วก็ขึ้นอยู่กับฝ่ายกฎหมายค่อนข้างเยอะการที่เราจะต้องรองเงินใครอะข้ามปีอะมันทําให้วินยัยทางการเงินของเราอะผิดพลาดถึงแม้เงินมันไม่ได้เยอะนะครับมันไม่ได้แบบอุ้ย สิบล้านร้อยล้าน,านมันแค่แบบนิดเดียวนะล้านสองล้านอะไรงี้มันไม่ได้เยอะแต่เพียงแค่ว่ามันไม่ตอบโจทย์ KPI ในการทํางานของผมเพราะผมเป็นเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่สุดท้ายผมต้องรับผิดชอบทุกอย่างและถ้าทุกท่านรู้ดีนะว่าการที่เราทํา KPI ไม่ผ่านแบบนี้เราจะถูกประเมินตําเมื่อเราเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์นะฮะถึงถึงแม้จะเป็นเรื่องเล็กมากแต่เขาไม่ได้ดูเรื่องว่าเล็กหรือใหญ่แต่เขาดูว่าวินัยเราไม่มีเพราะฉะนั้นเราก,ก็เลยไม่ได้รับการตอบรับที่จะให้เขามาเป็นสปอนเซอร์ไม่ใช่ว่าเราไม่อยากได้ ไม่เกี่ยวครับผมมีหลักฐานหมดครับอันนี้ฟังความสองฝ่ายแต่ฝ่ายผมจะมีหลักฐานฟังคาพูดคนคนพูดได้ทุกอย่างครับเราไม่รู้ว่าจริงเท็จเป็นอย่างไรเราไม่ว่ากันแต่ถ้าอยากดูหลักฐานหรือถ้ามั่นใจหรือถ้าผิดพลาดอะไรก็ขอดูได้ในแชทของผมนะแล้วก็ขอดูได้จากเหตุผลของทุกๆคนที่เป็นลูกน้องซึ่งลูกน้องทางนู้นเนี่ยเวลาตามตามเงินแล้วสักพักหนึ่งก็จะออกแล้วก็ต้องเปลี่ยนคนตามใหม่ตามตามแล้วก็จะออกนะฮะตามตามแล้วก็จะออกซึ่งทําให้เราทํางานค่อนข้างยากแล้วก็ การวางบินอินวอยทุกอย่างมีหลักฐานบริษัทผมเป็นบริษัทมิสแคนอินเตอร์เนชั่นแนลนะฮะไม่ใช่แบบอยู่ๆเปิดร้านโชว์หวยมาขายของจะทําอะไรก็ทําไม่ใช่เรื่องนี้กระทบกับผู้ค้าอะไรอื่นไหมครับอไม่ครับไม่ไม่ผมว่าดีนะครับเพราะว่าหลายๆคนก็เห็นด้วยการมีมาตรฐาน <c oughs> นะฮะแล้วการที่มาเป็นสปอนเซอร์สิทธิต้องเท่าเทียมกันในในขณะที่จ่ายเงินเท่ากันถ้าเท่ากันนะฮะแล้วเราก็ให้เลเยอร์ชัดเจนนะครับว่ามิสแกนของเรามีระเบียบวินัยจ่ายมากนั่งข้างหน้าจ่ายมากมีหน้าจ่ายมากก็ขึ้นข้างบน เราะฉะนั้นชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจ่ายน้อยก็อยู่ข้างหลังนะฮะจะมาวุ่นวายอะไรกันไม่ได้นี่พูดถึงทั่วไปนะฮะเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถจะทาอะไรที่มันโอเวอร์เคลมได้นะฮะคุณซื้อผัดกะเพราคุณก็กินผัดกะเพราคุณจะกินสเสต็กสตูไม่ได้เด็ดขาดดังนั้นปีนี้อย่าง,างสปอนเซอร์แน่นใช่ไหมพี่แน่นครับไม่มีปัญหาเรื่องการเงินครับบริษัทมั่นคงแล้วก็จะเข้าตลาดหลักทรัพย์ปีหน้าอย่างเป็นทางการแต่งตัวจะเสร็จเรียบร้อยก็ต้องกราบขอบพระคุณสําหรับผู้สสนนับุ ที่ใจดีทุกๆท่านที่ติดตามกันมาตลอดเวลาที่ไม่เคยสูญหายไม่ว่าภาวะจะเป็นอย่างไรก็ตามยอดขายเราดีผลกําไรเราดีไปเปิดดูได้เพราะตอนนี้ผลกําไรของผมถูกเปิดเผยอยู่ทุกปีปีนี้ไปเปิดดูได้นะครับเพราะเดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่เก่งรู้หมดว่าผมทํากําไรได้กี่กี่เท่าไหร่เท่าไหรเอาไปดูได้ครับผมไม่ได้ปิดครับเพราะฉะนั้นไม่ได้ไม่ต้องเป็นห่วงผมเรื่องสปอนเซอร์ขาดสักลายไม่ใช่ปัญหาครับอย่างการไปออกรายการ <S <s อืมอืเปไรครับพี่เ่อผมพูดถึงคนที่พูดแบบนี้แล้วกันนะผมไม่ได้พูดถึงใทยนะโอเคครับคนอยู่ในวงการบันเทิงกินกินข้าวนะฮะผมว่าคนดูเดี๋ยวนี้ก็ทานข้าวทานข้าวไหมครับเออเราไม่ได้ทานญ้านะโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนรู้นะฮะว่าเขาทําอะไรกันอ่าอย่างอย่างน้อยอ่ะหนึ่งในสิ่งที่ผมรู้และเห็นและพยายามช่วยแก้ปัญหาก็คือรายการ Today Show ทูเดย์โชว์ไม่ใช่ของผมนะครับอของคนที่สนิทก,กับผมนะฮะรู้รู้อยู่แล้วว่าใครไม่อยากเอ่ยชื่อเดี๋ยวจะไปพัวพันกันอีกรายการนั้นเข,เขาก็ใจตังค์เลยครับผมเห็นแล้วเขาก็เห็นทวงทวงกันอยู่แล้วก็มาถึงผมแล้วผมแล้วเขาก็บอกไม่เอาแล้วก็ทุกเรื่องมันก็มาถึงผมมันจ่ายครับมีหลักฐานเอาเป็นว่าผมอยากให้คนไทยเป็นอย่างนี้ครับทุกคนพูดอะไรอะ่ะนึกถึงหลักความจริงจริงๆเพราะว่าความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย พูดกี่ครั้งก็ชัดเจนและความจริงเป็นสิ่งที่ต้องมีหลักฐานอย่าพูดแบบโมดิเวตอย่าพูดแบบโน้มน้าวจิตใจอย่าพูดแบบโลกสวยด้วยปากเพราะฉะนั้นจะต้องพูดจากหลักความจริงตาบใดก็แล้วแต่เราเห็นประสบการณ์คนในวงการบันเทิงมาเยอะถ้าพูดโกหกชีวิตจะเป็นอย่างไรลองนับดูทั้งมีชีวิตอยู่และไม่มีชีวิตอยู่คนเหล่านั้นใช้ชีวิตอย่างไรต่อไปเพราะว่าหลักฐานมันประจานในสิ่งที่คนพูด เครดิตที่เราเคยร่วมช่วยสร้างไม่ว่าใครก็แล้วแต่มันเป็นผลประโยชน์ต่างตอบแทนเพราะฉะนั้นเมื่อคุณอยากจะซื้ออาหารทานมาที่ร้านผมคุณอยากจะซื้ออะไรอ่ะคุณอยากซื้อข้าวผัดเพราะคุณหิวมาผมก็ขายให้คุณกินเสร็จก็จ่ายตังค์ก็เท่านั้นเองครับอย่าบอกว่ากินเสร็จแล้วคนขายกลายเป็นติดนี้บุญคุณมันไม่ใช่อยากด้อยก็ทําให้คุณหายหิวครับถ้าเป็นบุญคุณก็เป็นทั้งของฝ่ายแต่อย่าเรียกบุญคุณเลยครับเราเป็นนักธุรกิจ เราไม่ใช่นักเพอเพราะฉะนั้นเราพูดชัดเจนว่าซื้อของก็ได้ของนะฮะซื้ออะไรก็ได้อย่างนั้น <Okay. S 1> แล้วจบไปครับถ้า <Okay. S 1> ค,คุณอยากได้อะคุณซื้อรองเท้าคุณก็ได้รองเท้า <Okay. S 1> คุณจะเป็นท่าบริษัทรองเท้าไปทําไมฮะคุณก็ได้รองเท้าคุณก็ซื้อรองเท้าจบนะฮะแต่เพียงแค่บ,บริษัทผมทนไม่ไหวที่คุณมาซื้ออาหารผมแล้วคุณยังไม่ได้จ่ายต่างแปะไว้ก่อนนึกว่าอาทิตย์จะจ่ายนึกว่าเดือนจะจ่ายข้ามปีนะครับเพราะฉะนั้นมันจึงไม่ผ่านคุรีไฟบริษัทผมบริษัทผมจะไม่รับสปอนเซอร์แบบนี้ เราก็ยืนยันนะครับว่ารายการโทรทัศน์ถ้าอยากรู้ว่ารายการไหนเก็บตังค์ไปดูได้เลยครับะนะฮะทุกรายการที่ไปผมไม่รู้นะครับทุกรายการที่ไปเขาก็ต้องเก็บนี่มันเป็นธุรกิจครับนะฮะ,ะแล้วทําไมจะต้องให้ฟรีครับมันเป็นธุรกิจแล้วมันก็เป็นธุรกิจจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องแอปซื้อพออยากดังก็ซื้อไม่ว่ากันฮนะซื้อก็ซื้อเหลอแล้วรายการวันที่ไปซื้อไหมก็ผมก็ผมก็ไปมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ก็เท่าไหร่อ่ะก็มีอืมก็ซื้อเดี๋ยวนี้คนเราเนี่ยพูดถึงคนทั่วไปนะไม่ได้พูดถึงใครนะเดี๋ยวนี้คนเราโกหกซึ่งหน้าโอ้ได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 ้แบบได้แบบได้แบบไม่รู้สึกอะไรแล้วอ่ะเหรออุ้ยมดดำนี่งกมากนะบอกไว้ก่อนนะเดี๋ยวนี้มันขึ้นราคามากทุกคนรู้ว่านขายเท่าไหร่พูดได้เลยสามแสนกว่าอันนี้ราคาเปิดเผย พูดได้มาแป๊บๆพูดได้นะฮะเพราะว่าเขาก็พูดอยู่เนี่ยดังๆผ่านเอเจนซี่ไม่ซื้อแล้วจะทํำยังไงครับผมถามนี่ไม่ซื้อทํำยังไงฮะอ่ะอันนี้พิสูจน์ว่าคนพูดพูดอะไรทุกครั้งอย่าดูถูกคนคนฟังพี่นวั้งแต่ตั้งแต่พอก่อนไหมฮะสัมภาษณ์คุยกันไปคุเรื่องคุณสมศรีนี่พอก่อนแล้วกันที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเรื่องคุณสมศรีนะฮะได้คุยได้คุยกับคุณสมศรีหลังบ้านบ้างไหมฮะไม่คุยคุยสมัยเขาเขามีติดต่อหรือเราแบบอ๋อไม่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 ฮะเขาไม่ได ไม่ได้ติดต่อมาและก็ไม่คิดจะติดต่อไปนะฮะเพราะว่าเรารู้จักคุณสมศรีมานานนะฮะแล้วเราก็ช่วยคุณสมศรีมาเยอะออช่วยตั้งแต่โครงการสารพัดโครงการเ,เราช่วยผลักดันทุกอย่างแต่เราคิดว่าเราจะส่งเสริมคนที่การทํางานและการสร้างฐานะรวมถึงการช่วยเหลือบุคคลแต่เราไม่ได้ส่งเสริมให้คนมาเล่าเรื่องชอชิงต้องเลทชอชิงหนัก,นกๆเลยเราไม่จณ<ะ>สมศรีเป็นอะไรกับผู้นิวะคะเป็นเขาบอกว่าเขาเป็นเพื่อนมาก่อน ลูกค้าครับลูกค้าฮะก็ต้องไปตรงมาก็คือลูกค้าครับถ้าเป็นเพื่อนก็ต้องเคยก็ต้องเคยใช้ชีวิตส่วนตัวบ้างด้วยกันใช่ไหมแข่งเอาอย่างงี้<ด>ถึงเป็นเพื่อนไม่เคยเนี่ยครับไม่มีอะไรไม่เคยไม่เคยนะครับไม่เคยไม่เคยครับ <laughs> ไม่เคยครับอ <laughs> ๋อนะครับขอบคุณนะครับ,บ